ผมนิคม บุญวิเศษครับพรรคเพื่อไทย ก็ผมยังติดใจอยู่ครับท่านประธาน ก็ผมได้รับคำตอบแบบนี้เนี่ยมาเป็นระยะเวลา10 ปี ผมอยากจะถามท่านว่าท่านบอกว่าจะมีการเยียวยาปี 68 แล้วตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาท่านยังไม่เคยเยียวยาเลย แล้วเราจะทราบได้ยังไงครับจะมั่นใจได้ยังไงว่าปี 68 ท่านจะมีการเยียวยาสำหรับท่านที่ปิดท่านปิดวิทยุกระจายเสียงเข้าไปเนี่ย และตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับท่านประธานวิทยุทำไมโดนปิดครับบางคนก็ปิดเองโดยธรรมชาติเนื่องจากว่าไปไม่ไหว ทำแล้วไม่คุ้มค่า จะมาต่อใบทดลองประกอบกิจการต้องเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามาที่กสทช.ทั้งวันก็ไม่เสร็จครับท่านประธาน เป็นภาระทุกอย่าง แล้วก็ความสามารถในการทำของกสทช.คือการ จำกัดจับปิดเนี่ยเก่งมาก โดยการปรับโทษ ปกครองเนี่ยท่านประธานครับปรับกันเนี่ยหลายหมื่นเป็นแสนก็มี แต่เรื่องนี้ท่านไม่ได้ส่งเสริมเลยครับถ้าท่านส่งเสริมวิทยุมันจะไม่เป็นแบบนี้ ปัจจุบันนี้มันจะล้มหายตายจากกันหมดแล้ว ท่านพูดมาตรงๆเลยว่าท่านต้องการเปลี่ยนผ่านให้ไปเป็นระบบดิจิตอลท่านก็พูดมาเถอะ นะครับแล้วก็วิทยุที่จะต้องให้เหลือก็อาจจะเป็นวิทยุคลื่นใหญ่ๆหลักๆตอนนี้มันเหลือแค่ 3,000 กว่าคลื่นท่านประธานแล้ว 3,000 กว่าคลื่นนี้ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมฝากด้วยครับท่านด้วยความจริงใจครับขอบคุณครับ